เอ่อที่มาหน้าทับของครูเยื่อที่ได้ที่ได้จากบ้านครูหลวงประดิษฐ์เนี่ยแหละครับมีอะไรบ้างครับ
หน้าทับของครูเยื่อเหรอที่ได้จากปกติผมไม่ใช่คนเครื่องหนังโดยตรงนะครับดังนั้น
ครับ
ถ้าจะให้ดีคือต้องสัมภาษณ์คนที่เป็นคนที่เรียนเครื่องหนัง
ครับ
โดยตรง
ครับผม
ผมก็คือผมอาจจะคลุกคลีกับครูเยอะแล้วก็นั่งคุยกับครูตอนกลางคืนที่เขาหลับแล้วหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ไปต่อเพลงคนอื่นเขาต่อเพลงกันเราอาจจะโง่สมองไม่ค่อยดีก็ ต่อได้ครึ่งเดียวก็นั่งแล้วพอคนอื่นเขาไปหมดแล้วก็ค่อยมาต่อกับครูที่หลังแล้วพอต่อเสร็จครูก็ ให้ยกไม้บ้างอะไรบ้างก็นั่งถามครู
ครับ
ส่วนมากกลองที่เห็นคนอื่นต่อเนี่ยผมก็จะนั่งอยู่ด้วย ลูกศิษย์ครูเยอะที่ผมทันที่ต่อเยอะชื่อโป๊ย
ครับ
นะครับชื่อชื่อเล่นชื่อโป๊ยชื่อจริง ผมลืมชื่อมันแล้วเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอายุเท่ากัน
อืม
ก็เวลาโป๊ยต่อผมก็จะนั่งอยู่ด้วยแต่ว่าครูก็จะไม่ให้ไปตี ยกเว้นแต่เราจำได้เราก็ลักขโมยแล้วก็เอาไปตีที่งานครูก็จะไม่ได้ว่าอะไรก็จะบอกอันนี้ผิดนะอะไรผิดนะแต่ก็พอสักพักหนึ่ง คืออย่างกองคู่เนี่ยมันไม่มีคนตีด้วยเราก็ต้องไปหาคู่ตีมา พอมีคู่ตีมาคู่ซ้อมมาเงี้ยไม่มีคนซ้อมด้วยเราก็เข้าไปซ้อมเข้าไปซ้อมครูก็จะต่อเพลงให้ ที่ได้จากบ้านครูหลวงประดิษฐ์เนี่ยก็คือตะโพนไทยที่ครูได้นะครับแต่ผมไม่ได้ต่อตะโพนไทยกับครูเลย อ่ะต่อแฮะ ตะผมลง ตระสองชั้นหน้าผ้าตะสองชั้นแต่ว่าต่อเพราะ ต่อตอนเรียนปริญญาตรีแล้วกลับมาเพราะว่า
ครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเอามือขวาไว้ข้างตะโพนหน้ามัดไว้ข้างซ้ายข้างขวาหน้าเท่งไว้ข้างซ้ายอะไรเงี้ยเราตีไม่เหมือนคนอื่นเขา
ครับ
ก็ต้องกลับมาเรียนกับครูใหม่ส่วนที่ถามว่าได้อะไรจากหน้าทับที่ได้จากครูหลวงประดิษฐ์ ครูก็เรียนหน้าทับทั้งหมด มาจากครูหลวงประดิษฐ์แต่ว่าเดิมทีเนี่ยครูเป็นคนเครื่องหนังอยู่แล้วครูไปเรียนกลองสองหน้า
อืม กลองสองหน้า
เพราะว่าที่เพชรบุรีเนี่ยไม่มีคนตีกลองสองหน้าเป็นเป็นแต่ตะโพนแต่ว่ากลองสองหน้าเนี่ยมันใช้เกี่ยวกับประชันเกี่ยวกับวงปี่พาทย์เสภา ครูก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มเติมด้วยก็จะเป็นหน้าทับกลองสองหน้าซึ่ง ก็หลายๆคนในบ้านก็ได้นะครับ
ครับ
หน้าทับกองสองหน้าที่ได้จากครูหลวงประดิษฐ์นะครับที่ครูเยื่อได้แล้วก็กองแขกอย่างพวกหน้าทับ
ครับ
ปบไก่หรือว่า มีหน้าทับที่ครูต่อให้ก็จะเป็นหน้าทับนางหน่ายสามชั้น อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นหน้าทับของแขก
จากที่ครูได้เรียนหน้าทับจากครูเยื่อเนี่ยครับมีการถ่ายทอดอะไรที่เป็นลูกเล่นพิเศษบ้างไหมครับ
ถ่ายทอดเนี่ยผมจะนั่งฟังนั่งดูเขาเรียนมากกว่าที่จะตีเอง
ครับ
ส่วนมากครูก็จะมีวิธีการสอนวิธีการสอนอย่างเปิงมาง ลูกเล่นครูเยอะนะครับแล้วส่วนมากเทคนิคสูงสุดของครูคือการตีตามเพลง ไม่ได้ตีปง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 เทงเทงอะไรเงี้ยไม่ได้ตีแบบนี้อันเนี้ยคือเริ่มแรกเริ่มฝึกปงปงปงถึงเทงเทงปงปงปงเทงเทงอะไรเนี้ยก็จะเป็นเทคนิคไปเรื่อยๆแต่พอเวลาตีคลุกไปเนี่ย จะไม่ได้สอนที่บ้านส่วนมากจะต้องไปงาน
อืม
แล้วครูก็จะตีให้ดู เวลาครูตีให้ดูทุกคนก็ต้องรีบจำจำตอนนั้นบางที เพราะไม่มีคนตีครูถึงจะขึ้นไปนั่งตี พอครูขึ้นไปนั่งตีบนเปิงบนแผงเปิงเนี่ยเราก็จะต้องจำไว้อ๋อครูตีอย่างนี้นะหรืออย่างตะโพนมอน เทงเทงทิ้งครูก็จะมีลูกมีมืออยู่เสียงหนึ่งเช่นปะอะเท เสียงอะเงี้ยก็จะมีวิธีการทำเทงเทงทิ้งทิ้งปะเทเทเทงทิ้งปะทิ้งเทงทิ้งเทงทิ้งปะเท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 เงี้ยครูก็จะคอยสอนซึ่งเวลาสอนเนี่ยมันก็จะท่องแบบเนี้ย ท่องไปด้วยแล้วเราก็อยู่ใน วงเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงว่าอ๋อครูทำมืออย่างนี้ตีแบบนี้ แต่ถามว่าเป็นเทคนิคพิเศษไหม มันเป็นพื้นของที่บ้านแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นพิเศษของที่อื่นไหม
ครับ
ต้องต้องต้องลองดูว่าคนเครื่องหนังที่อื่นเขาจะตีเหมือนกันไหม หรืออย่างกองแขกปบไก่ ชั้นเดียวเงี้ยครูก็จะเริ่มให้เด็กฝึกจากชั้นเดียวก่อน จะไม่ได้เริ่มจากสามชั้นถามติ้งโจ๊ะจะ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 ติ้งติ้งถามติ้งถามติ้งโจ๊ะจะติ้งถามติ้งถามติ้งติ้งถามเนี่ยครูไม่ได้ฝึกอย่างนี้ครูฝึกจากชั้นเดียว โดยที่คนที่ฝึกตัวเมียเนี่ยจะมีความสนุกมากกว่าคนฝึกตัวผู้ครูก็จะมีเทคนิคการฝึกเปลี่ยนหน้าทับไปประมาณ สี่ถึงห้า แบบปบไก่นะครับเช่นออ ของทั่วไปมันตี ปบไก่ชั้นเดียวติงโจ๊ะติงติงโจ๊ะติงถามติงทำติงโจ๊ะติงติงโจ๊ะติงถามติงทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ครูก็จะเริ่มให้ตัวผู้ตี ติงโจ๊ะตริงติงโจ๊ะตริงโจ๊ะติงโจ๊ะติงโจ๊ะตริงติงโจ๊ะตริงโจ๊ะติงโจ๊ะ ติงโจ๊ะตริงเนี่ยก็ฝึกฝึกหัดตีตรีตริงตรีติง แล้วก็ตัวเมียก็จะฝึกจะทำจะทำทำจะทำทำจะทำทำ สองแล้วนะแล้วก็ ทำจะทำจะจะทำทำจะทำจะทำทำสี่แล้วแล้วก็จะจะจะทำทำจะจะจะทำทำอันนี้ห้า เยอะในในปบไก่เนี่ยก็จะมีลูกเล่นของตัวเมียเนี่ยเยอะทิ้งจะทิ้งถัดทิ้งถังทางจะถัดทางก็จะมีทั้งถาดทางอะไรเนี่ย
อืม
มากอยู่ในในในการฝึกขั้นแรกหลังจากนั้นพอเวลาฝึกที่เป็นสามชั้นสองชั้นครูก็จะ ส่วนมากครูจะตีให้ดูแล้วเราก็จะจำกันจากที่ครูตี ก็จะมีเจ้าโป๊ยนี่แหละที่เรียนเรียนกับครูเยอะแล้วก็บ้านโป๊ยเนี่ยอยู่อยู่ในซอยบ้านครูด้วย ครูจะก็จะถ่ายทอดอะไรให้โป๊ยเยอะแต่นี้โป๊ยโป๊ยมันเรียนพร้อมกับผมใช่ไหมมันก็จะ เอ่อ เวลามานั่งซ้อมกันเงี้ยก็จะซ้อมด้วยกันบ้าง เล่นกันบ้างอะไรเงี้ยเวลาไปงานผมขี้เกียจตีฉิ่ง แม้ตีฉิ่งน่าเบื่ออะไรเงี้ยบางทีก็จะไม่ลุกตรงก็เอาฉิ่งให้ป้าแอดซึ่งเป็นภรรยาครูเงี้ยก็หนีไปตีเครื่องหนัง อ่าสักเพลงสองเพลงสามเพลงอะไรเงี้ย หรือบางทีเราเป่าปี่เหนื่อยเงี้ย คนละนาดแต่ก่อนแจ็คเขาไหวใช่ไหม เราเหนื่อยมากแล้วก็ หนีไปตีเครื่องหนังหรือไปตีทุ้มอะไรเงี้ยเราก็จะทำให้เราได้เวลาและอีกอย่างการตีฉิ่งเนี่ยเราได้ฟังเครื่องหนังในขณะที่เครื่องอื่นเขาบรรเลงอยู่เนี่ยครูก็จะไปสอนเครื่องหนัง ตีฉิ่งอยู่เราก็ฟังอ๋อ ครูก็ตีงี้ตีงี้นะ หรือว่าอย่าง เออเปิงเนี่ยครูให้ฝึกในน้ำนะ
ครับ
ที่ไปไล่กันก็ลงแม่น้ำเพชรบุรีตรงแถว วังบ้านปืนก็จะมีท่าน้ำครูก็จะพากันไปเล่นน้ำบ้างแล้วก็ฝึกรัวเปิงอะไรอย่างเงี้ย
หน้าทับกองแขกนี่ก็มีพวก หน้าทับพิเศษอะไรนอกจากปบไก่ไหมครับ
หน้าทับพิเศษ มีที่ต่อกันตั้งแต่เป็นเด็กประถมเนี่ยตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบสองกันเนี่ยสิบสอง สิบสาม ประมาณนั้นเนี่ยก็คือหน้าทับนางนายสามชั้น
ครับ
ปกตินางนายมันมีแค่สองชั้นแต่หน้าทับนางนายสามชั้นที่บ้านเนี่ยจะใช้ตีกับเพลงนางหงสามชั้นหรือ หรือเพลง เล่นเพลงสามชั้นมาในเพลงเพลงประเภทนางหงเพลงเรื่องนางหงเนี่ยแต่หน้าทับนางนายสามชั้นเนี่ย ผมไปรู้ที่หลังว่ามันก็คือหน้าทับบัวลอย
อืม
คือครูต่อบัวลอยไว้ให้ตั้งแต่เราเป็นเด็กแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันคือหน้าทับบัวลอยก็จะมี ประมาณสามสี่คนที่เรียน หน้าทับนางนายสามชั้นไปแต่ครูไม่เคยบอกเลยว่า คือหน้าทับบัวลอย
ครับ
เราไปรู้อีกทีตอนที่เราเราโตแล้วแล้วเขาตีบัวลอยกันแล้วเราก็เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆ แต่หน้าทับบัวลอยมันก็จะ มี ลูกเล่นเป็นเซตย่อยของมันอีกถ้าเราได้เนื้อแล้วเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นของมันไปอีกทำให้บางทีฟังถ้าคนไม่ได้เนื้อเนื้อมาก็จะฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาตีอะไร ก็ความพิเศษของ เครื่องหนังใช่ไหมของครูก็จะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มี ลูกเล่นของสองหน้าพวกตุ๊บพล้องตืดอะไรเงี้ยของครูเขามีแต่ว่าเรามาในยุคที่ครูอายุมากละครูก็ไม่ค่อยจะได้ตีสองหน้า เท่าไหร่